ค่ะวันนี้นะคะโค้ชเดย์นะมาเอาใจเจ้าของโรงแรมแล้วก็เจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะเพราะว่าโควิดใกล้จะหายไปแล้วนะคะเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะเข้ามาแล้วนะวันนี้โค้ชเอมีไอเดียนะเกี่ยวกับอุปกรณ์รีโนเวทในห้องน้ำนะคะมาแนะนำแล้วก็วันนี้จะไปส่งที่โครงการ B2 นะคะพัทยาเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะติดของมาส่งลูกค้าด้วยนะคะเป็นโรงแรมนะไล่รีโนเวทนะคะก็จะมีพวกสินค้าที่มาติดตั้งเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ สินค้าที่มาส่งวันนี้นะคะก็จะเป็นตัวหัวชำระนะคะแล้วก็หัวฝักบัวเนาะแล้วก็ตัวสายโครเมียมเมตร20นะคะตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งต่อกับฝักบัวแล้วก็ต่อกับสายชำระนะคะตัวสะดืออ่างนะแล้วก็ไอ้ตัวนี้สำคัญเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะโรงแรมที่นี่เขาไม่ได้ใช้เป็นแบบปรับระดับนะเวลาที่ลูกบ้านลูกค้ามาพักนะคะคนตัวเตี้ยตัวสูงมันก็ลำบากในการใช้งานนะคะเราก็เลยแนะนำว่าให้เป็นแบบที่เป็นปรับระดับแบบนี้ก็จะคือใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะสามารถที่จะแยกสั่งได้นะเดี๋ยวไปดูหน้างานจริงกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็คือมาถึงห้องพักแล้วนะคะพอดีว่าพี่ช่างอยู่หน้างานพอดีเดี๋ยวพามาพบกับช่างนะคะว่าทำไมถึงเลือกที่จะใช้ของแบรนด์เอเลี่ยนแล้วก็ใช้แบรนด์เอเลี่ยนแล้วมันดียังไงล่ะเชิญเลยค่ะ แทนแทนแทน พี่เอกสวัสดีค่ะวันนี้ลุยมาถึงที่ห้องพักนะคะมาดูอ่ะพี่เอกคะก่อนหน้านั้นน่ะมันเป็นอาการยังไงอะพี่
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เป็นขอบฝักบัวตรงนี้นะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทุกห้องแทบจะใช้แบบนี้หมดเลย นะครับช่วงหลังๆนี้มันพังง่ายคือ
มันพังเพราะอะไรอะพี่
ลักษณะมันพับลักษณะอย่างนี้ลงมา แล้วมันไม่สามารถปรับได้เพราะช่วงนี้มันอยู่สูงนะลูกค้าบางครั้งตัวเตี้ยมาแค่นี้
อ๋อ อืม ค่ะ
พออยู่นี้ปุ๊บแล้วก็หักออกมามันอยู่ไม่ได้ก็ต้องใช้จับลักษณะนี้แล้วก็อาบน้ำคือไม่สะดวกแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ ต้องไว้ถึงเนี้ยเอาไม่ถึงเข้าไม่ถึง
แล้วหลังจากที่ใช้ของเรามันดียังไงอะพี่
พอเจอไอ้ตัวนี้ขึ้นมาตั้งแต่มาเสนอขายแล้วผมก็รับไว้ใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาใส่ปุ๊บเนี่ยมันสะดวกมันสามารถปรับได้ฮะมันมี3ระดับหรือ2ระดับเนี่ยจะปรับได้เป็นลักษณะของการปรับเนี่ยบางทีลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันสามารถปรับได้ตรงนี้ เนี่ยแล้วก็หยุดทนหยุดนิ่งแล้วเวลาขับเปลี่ยนหรือว่ามันหักเราก็สามารถเอาขาเดิมไว้เปลี่ยนเฉพาะตัวที่เป็นสแตนเลสออกมันสะดวกในการทำงานของผมด้วยนะครับ
อืม
ผมคิดว่าน่าจะทนกว่าที่เคยใช้แบบนี้ทนกว่า
ทนมากพี่และอย่างเวลาเราไปซื้อข้างนอกเขาก็ไม่แยกขายให้เราด้วยเนาะเขาต้องให้ซื้อทั้งชุดไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันอย่างสายเมตรยี่เราสามารถใช้ได้ถึง3จุดนะคะตัวนี้นะสายเมตร20คือ
นะครับ ใช่ครับมันแยกไม่ได้เลย
หนึ่งจุดใช้ที่สายชำระใช่ไหมคะพี่
ได้
แล้วก็อีกหนึ่งจุดใช้ที่ฝักบัว
ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งจุดสามารถใช้ที่เครื่องทำอุ่นได้ด้วย
สายน้ำดีสายน้ำดีคือเครื่องน้ำอุ่น
ใช้งานแล้วเป็นไงบ้างพี่ตัวนี้ค่ะ
แล้วสามารถใส่กับน้ำดีมันก็ไม่ได้ยาวมากนะครับฝักบัวมันอยู่ใกล้กันแค่นี้มันก็ไม่ต้องใช้ยาวมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นก็เหมือนกันก็เลยใช้เมตร20มาตลอด
อืม อืม
ก็โอเคนะสินค้าตรงนี้
ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวชำระเนาะหัวเสียแล้วก็เปลี่ยนแค่หัวสายเสียแล้วก็เปลี่ยนแค่สายไหนจะมีพวกสายน้ำดีตัว
ครับ ใช่ก็เอง
พีแท็อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ช่วงโควิดนี่ได้ข่าวว่าทางโรงแรมค่อนข้างที่จะลดราคาลงมาใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับลดราคาห้องพักแล้วก็สินค้าแต่ละชนิดเราต้องลดตามลงมาด้วยนะครับยิ่งอุปกรณ์ภายในห้องน้ำพวกนี้เมื่อก่อนผมเคยใช้300กว่าบาทผมก็เหลือ100กว่าบาทอะไรพวกนี้ลดลงมา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าก็พอๆกันการใช้งานไม่ได้หนักอะไรก็พอๆกันอายุการใช้งานก็พอๆกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเปลี่ยนใช้ราคาถูกกว่า
อืมได้ค่ะ
นะครับผม
ขอบพระคุณพี่เอกมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ติดตามความรู้ดีๆกับโค้ชเอ Yes ที่ใช่ในบ้านคุณในคลิปถัดไปค่ะ